สาบสาบผ่านมาได้ถูกต้อง ครับค่อยๆมาตามทาง
โอ้โหข้างหน้าเนี่ย หาย
ดับเพลิงมาแล้ว
โอ้อย่างลำบากครับเนี่ย
ลงดอยมาเดี๋ยวไปเจอโค้งซ้ายแล้วขึ้นขึ้นมา
ตอนนี้อยู่กลางดอยครับไปมาได้
เอกน้อยว่าสองแปด ให้ไหลมาประกอบขบวนแบบให้ไหลมาประกอบขบวน
สภาพทาง ดู หืม สายกลาง โอ้ แยกพระกาเชนะครับตอนนี้อยู่พระกาเช <laughs> ชาวบ้านในทำเอาหินมาใส่ให้เขานะครับ ทาง
ตอนนี้ถึงสามแยกที่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังช่วยเอาหินมาวางเนี่ยตรงนี้ก็เละมากๆเลยเนี่ย โอ้ขอบคุณคุณพี่เขามากนะครับพี่ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ มีฝนโปรยปลายหมอกเนี่ยหมอก ตะกี้เขาไปผ่านมุมนนทบุรีมาละ นัดนัดเห็นมุมขวามือ โอ้ ไปได้อย่างช้านะไปบวยกับรถก็ไหลครับอันตรายมากเลยครับใจปวดีอะ ตอนนี้รถของ นาไอ้ตู่แล้วก็ไอ้เอกเขามีลุ่มนะครับ เขาขึ้นมาก็ลำบากตะกี้ว่าจะจอดลงด้วยมาได้ครับนี่คือสภาพถนน โอ้บักเคยปะเลยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ไหลขึ้นมานะครับตรงห้างตะเกียบตะกี้ตะเกียก็ผ่านข้างไหลขึ้นมา ขึ้นก่อนอันตรายลงก่อนอันตรายครับ
มีอะไรวะ ไปไปบนบุหรี่มาตามเลย
เดี๋ยวเดินทางมาครับ ไปหาเจือกกับเขา <coughs> มันมันลำบากมากครับเส้นทางเนี่ย ต้องต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับเนี่ย อันตรายมากเลย อ๋อมีห้องไหมเหรอ โอ้ ชิวสุด อุ้ย เดี๋ยวเราเอากำลังพลลงมาช่วย โอ้ ขอบคุณครับ นั่งไปเลยกันครับ นั่งไปเลยกันครับ เอาโอโอเคครับผม ขอบคุณครับ อืมตำรวจหิวข้าว ตอนนี้ยังเดินทางมาถึงครึ่งเลยนะครับ อย่ายกคันเร่งนะ ขึ้นได้
ขึ้นได้แต่ค่อนข้างลำบาก
ต่อคันเร่งนิดๆ อย่ากดเยอะนะครับไปกันอย่ากดเยอะ
อย่ากดเยอะนะครับผม ตอนนี้ขึ้นได้เลย
ตอนนี้ครับเดินทางมาสองชั่วโมงนะครับ น่าจะกิโลกว่าๆ ลำบากมากนะครับ
รถมันต้องขึ้นมาด้านบนเลย
เนี่ยต้องถามเซียนระวังรถนะครับ ร่วมแรงร่วมใจนะครับหลายหน่วยงาน มาทุกกระทรวงอ่ะ อ๋อโทษครับผม มีไปหน้าหมดเลย มันเป็นเส้นทางลงเขานะครับอันตราย ลงไปแล้วหนึ่งคันนะครับ อ่ะก็ยากนะครับเรา
ไลท์ครับอันนั้นนะ อันนั้นนะตัวไลท์
ครับ ดูครับระหว่างทาง อันนี้คือนันทบุรีนะครับ นันทบุรี ที่เขา สองครับ ทางครับอันนี้เรามาได้กี่กิโลเนี่ยสามโลมาถึงแล้วเหรอ
มันเละมันอย่างมันจะได้ฟากไปออกไป
ครับขอบคุณครับ
เพราะรถมันเยอะขนาดมาเนี่ย ถ้าตัวไปแล้วมันก็จะดีจุดนี้ละ
ครับ ชิดขวามาครับชิดขวา อ่าเซียนขึ้นเลย อ่าอย่างเซียน ว้าสุดยอดครับ นี่อ่ะ มาเลย ชิดขวาชิดขวา เออชิดซ้าย ส่งมายังไงตัว ส่งมาครับยกคันเร่ง เฮ้ยข้างขวา มาเลยมาเลย โหแล้วมาเลย
น้องเขาไปตาตจบ
เออมาเลยมันไปเนี่ยไปเดี๋ยวมากอไปด้วยเดี๋ยวกอไปด้วย
ไปพี่ขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยพี่ ขี้ขานเปียว
ขบวนนั่นอยู่อำเภอครับ สบายมาก
สบายมาก ห้าชั่วโมงแล้วไปละ
ยี่สิบสามพระธาตุตันใจศิลาวารียอดเขาครับ
บรรยากาศดีนะครับเป็นวันที่ผมมาภารกิจละ ยังอยู่มุมเดิมอยู่เลยเนี่ยห้าชั่วโมงอ่ะ เนินแดง ชันครับเนี่ย ครับตอนนี้เราน่าจะถึงทางที่มันโอเคนะครับเนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมงเดี๋ยวนี้กี่โมง ใกล้ถึงฝาละใกล้ถึงฝาละ เนี่ยนะวิ่งมาแล้ว ครับตอนนี้เราเดินทางออกมาน่าจะถึงใกล้ถึงถนนดีแล้วครับ โอ้ ความจริงมันก็บ่ใช่ไก่นะครับเมื่อตะวาผมมาเนี่ย ใช้เวลาเดินทางน้อยเดียวเอง แต่วันนี้ล่อไปแล้วเท่าไหร่แล้วพี่
หกชั่วโมงแล้ว
หกชั่วโมง โอ้
แต่ว่ามาชั่วโมงครึ่ง
ปวดเมิน ไปชั่วโมงครึ่งกลับหกชั่วโมง แต่บรรยากาศอย่างดีครับ ทางไปบ้านเลอะกาเนี่ยอย่างสวยครับมุมมุมเหมือนมุมที่เขาไทยอำเภอนันทบุรี เนี่ยครับประมาณนี้ครับ อยู่กลางภูเขา
ทางดี ซ้ายนะครับ
อืมกลางถนน
กลางถนนเลยตอนนี้ ประมาณสิบตัว
ตอนนี้หกโมงเกินครับเขายังบันทานถนน
นี่ไหน
นี่เตือนนี่ครับ
ถนนนี่ไหน
โอ้เดินทางออกจากดอยมาแล้วนะครับ
นี่อะไร
เนี่ยเดินมาถึงน่าจะใกล้ถึงแม่ตื่นแล้วครับตอนนี้ อย่างเหนื่อย กี่ชั่วโมงนะครับ
นี่ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเขาลงมานะครับโอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องวัยรุ่นกู้ภัยด้วยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึง
งานมีงานตัวที่เนี่ย
อมก๋อยแล้วครับ
ทำไม
มีงานไหนครับ
งานอย่างมูนะมันจัดซาซีถึงวันที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ โอเคครับไว้เจอกันนะครับ
ครับโอเคจบดีจุกได้ครับนะครับ
โชคดี ไปเอาซัดไปเลย
เออ
ซัดไปปิ้งถือไปเลย
เอาเอา
ครับผมสวัสดีครับบอครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ